สวัสดีค่ะ ใครๆก็ทำได้ วันนี้เป็น EP ที่ 42 ของการแบ่งปันแห่งศรัทธาของทาง CHENYA จะมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับการฝึกปฏิบัติตามศาสตร์ตามแนวทางขององค์หลวงปู่ดู่ ฝึกแบบฆราวาสต้องทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงค่ะ น้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ องค์หลวงปู่ทวด องค์หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ หลวงปู่องค์ปัจจุบัน องค์หลวงตาม้า และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทุกองค์ทุกท่าน ด้วยเสียงกล้าวอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะการฝึกปฏิบัติแบบฆราวาสให้ปฏิบัติด้วยการรักษากายด้วยกำลังของศีล เพราะใจเราห้ามความคิดของใจเราไม่ได้ แต่เราไม่เอากายไปทำตามใจที่คิด นี่คือศีลของปุถุชนคนธรรมดาเป็นฆราวาสอย่างเราท่านทั้งหลาย สิ่งที่ได้จากการรักษาศีลห้าจะเป็นพื้นฐานทำให้กายเรามีศีลคอยรักษากายบริสุทธิ์ถึงแม้ว่าจะมีความคิดทางโลกคิดนั่นคิดนี่ผุดขึ้นมาในใจก็ตามให้เรารักษากายไว้ไม่ให้ทำตามความคิดที่ไม่ดีนั้นๆ การฝึกแบบฆราวาสในการปฏิบัติตามศาสตร์ตามแนวทางขององค์หลวงปู่ดู่ท่านหลวงตามาท่านได้เมตตาชี้แนะแนวทางการปฏิบัติภาวนาแบบฆราวาสสมัยที่หลวงตามาท่านฝึกอยู่กับหลวงปู่ดู่ท่านหลวงปู่ดู่ท่านชี้แนะให้ปฏิบัติภาวนาว่าถ้ากลางวันให้ทำงานเมื่อกลับบ้านตอนเย็นหรือก่อนจะนอนสวดมนต์นิดๆหน่อยๆ 4-5 จบก็พอแล้วนอนพักก่อนเพราะเหนื่อยมาจากการทำงานแล้วให้กำหนดตื่นตอนตี 4หรือตี 5ให้ใช้เวลาช่วงเช้าจะดีที่สุดช่วงกลางคืนให้ธาตุพักจิตพักถ้าเรากลับจากที่ทำงานมาแล้วอาบน้ำก็เข้าห้องพระมาสวดมนต์ภาวนาต่อจะหลับแน่นอนให้ใช้เวลาสวดมนต์ภาวนาช่วงเช้า 1-2 ชั่วโมงก็ได้พอเรารู้สึกตัวก็สวดเลยสวดสักพักก็นั่งคุกเข่าถวายชีวิตแล้วก็กราบกลางวันเราก็ไปทำงานกลางคืนก็สวดมนต์ภาวนาให้หลับทำจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีหลายๆปีเข้าก็จะฝันไปทำบุญบ้างฝันไปแผ่เมตตาบ้างฝันไปเทศก็มีเพราะปัจจุบันย้อนอดีตปกติเวลาที่เราหลับไม่รู้ว่า หลับเมื่อไหร่ แต่ความฝันมาจากอดีต บางทีมาจากอนาคต จิตเราไม่ไปไหน จิตเราอยู่กับไตรสรณคม การปฏิบัติภาวนาใหม่ๆ ต้องอยู่ในฐาน คือการอยู่กับพระ นึกถึงองค์หลวงปู่ดู่ท่าน อยู่กับหลวงปู่ดู่ท่าน อยู่กับการสวดภาวนา การแผ่เมตตา โมทนาบุญ บันทึกบุญ อยู่กับไตรสรณคม อยู่กับจักรพรรดิ สวดไปด้วย แผ่ไปด้วย พิจารณาไปด้วย ก็คือ กิน เดิน นั่ง นอน สวดมนต์ไปทางโลกน้อย เมื่อคิดไปทางโลก ก็กลับมาอยู่ที่พระ พระที่เราห้อยคอ กลับมาอยู่กับพระท่าน สวดมนต์ไป นึกถึงหลวงปู่ดู่ท่านไป หลับไปบ้าง พิงหลับไปบ้าง นอนไปบ้าง ก็คือใช้เวลา สวดไป จิตจะค่อยๆรู้ ถ้าเจ็บป่วย อาการจะค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆหาย ไม่ได้หายทันทีนะคะ เป็นการปรับกรรม ปรับธาตุ เพราะจิตเรานำพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ เข้ามาที่เราก็มาที่ธาตุ ถ้าเราไม่เปลี่ยนคลื่น จิตเราจะเป็นอย่างไร จิตเราควบคุมธาตุ ถ้าจิตเราอยู่กับพระธาตุของเราก็เป็นพระ จิตเรานำพระมาอยู่ที่เรา เราก็มีแต่พระ สิ่งไม่ดีต่างๆ ก็เข้ามาไม่ได้ เพราะจิตเราอยู่กับพระ กรรมไม่ดีเข้ามาไม่ได้ หลวงปู่ดู่ท่านให้เราเอาจิตอยู่กับพระ เอาจิตอยู่กับท่าน จิตอยู่กับจักรพรรดิให้อยู่บ่อยๆ อยู่บ่อยๆ ก็ชิน เวลาสวดมนต์ก็ต้องสวด เวลาไม่สวดก็นึกให้มาสวดในใจ ไม่สวดก็พิจารณา ไม่พิจารณาก็แผ่เมตตา ไม่แผ่ก็สวดทำวนไป ตัวอย่างเช่น ทำไมวันนี้สวดแล้วไม่เบา ไม่เพลิน ให้พิจารณาว่าเป็นเพราะเหตุใด เพราะอากาศร้อน หรืออากาศเย็น หรือเป็นเพราะเป็นที่บทสวดมีความกังวลอะไรหรือเปล่า หรือเครียด ชั่วโมงต่อไปจะต้องบังคับแล้ว ต้องให้ดีกว่าชั่วโมงที่ผ่านมา พิจารณาทุกวันเช้าอธิษฐานทุกวัน ทรงอารมณ์ให้ดีทุกวัน พิจารณาอยู่กับกรรมฐานทุกวัน ก่อนนอนก็พิจารณาทุกวัน ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆทุกวัน อยากได้อะไรก็ได้ คิดอะไรก็ได้อย่างนั้น เพราะพระท่านมีอยู่แล้ว มีโลกและมีธรรม เพียงแต่นำสายใย จิตของเราอยู่กับหลวงปู่ดู่ท่านเท่านั้นเอง จะรู้ดี รู้ชั่ว จะรู้ทั้งหมด รู้ภพ รู้ชาติ รู้การเวียนว่ายตายเกิด รู้เรื่องของกรรม เรื่องนรก สวรรค์ รู้เกี่ยวกับตัวเองนะคะเมื่อรู้แล้วก็จะเริ่มไม่เอาอะไรแล้ว จะเอาธรรมะอย่างเดียว เพราะเรื่องโลกเราติดมาหลายภพชาติแล้ว การเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุด เรื่องทุกข์ เรื่องสุข เรื่องเพลิดเพลิน ดีใจ เสียใจ คับแค้นใจ มาจากโลก สายใยจากโลกทั้งนั้น เมื่อรู้แล้วก็ไม่ติดแล้ว ไม่อยู่แล้ว จะอยู่กับธรรมะหรือธรรมชาติ ธรรมชาติมาจากทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย จิตเป็นตัวควบคุม ทำนานๆ จิตก็ชิน คำว่าชิน คือทำเอง จิตจะทำเอง ไม่ต้องไปบังคับ คลื่นไหนไม่ได้เรื่องก็จะเฉยๆ คลื่นไหนดีได้เรื่องก็จะรีบเก็บ คลื่นธรรมะก็จะรีบเก็บ คลื่นโลกมาก็รีบปล่อย ไม่เก็บเพราะไม่มีประโยชน์ จะเก็บเฉพาะคลื่นที่มีประโยชน์กับตัวเอง มีประโยชน์กับภพภูมิทั้งหลาย มนุษย์ สัตว์ และวิญญาณ ไม่ยากอะไร ถ้าทำจริง หลวงปู่ดู่ท่านบอกหลวงตามาคำเดียวว่า เองสวดมนต์อย่างเดียว เพราะสวดมนต์จะห่างทุกอย่าง ห่างจากกิเลสตัณหา ห่างจากความไม่ดี นานๆไปคลื่นไม่ดีจะไม่รับเลย เพราะอยู่กับพุทธมนต์สายใยเรากับจิตอยู่กับหลวงปู่ดู่ท่าน พุทธมนต์บารมีพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย คือผู้ที่ยังเวียนว่ายตายเกิด สร้างบารมีทิ้งไว้ในโลกนี้ ไม่ได้เอาไปไหน ถึงตรัสรู้แล้วก็ไม่ได้เอาไป ทิ้งไว้ในโลก อยู่ในโลกนี้ที่เรียกว่าไตรสรณคม ใครตั้งใจทำ ปฏิบัติจริงๆ ก็ได้ ถ้าใครไม่ทำ ไม่ตั้งใจ ก็ช่วยเหลือไม่ได้ ถึงฝึกไม่ฝึกก็ต้องตาย ก็ต้องเกิดและตาย ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อฝึกปฏิบัติภาวนาไป ฝึกนานๆไป จิตจะนิ่ง มีความสุข แต่ไม่ไปไหน ถ้านักปฏิบัติภาวนาต้องการเอากำลังตัดภพชาติให้ใช้ความนิ่ง แต่ถ้าจะสร้างบารมีจะนิ่งไม่ได้ ใช้ความนิ่งไม่ได้ เพราะพลังงานไม่ผ่านจะหยุดพักเลย จะนิ่งสนิทหายไปเลย การสวดมนต์ภาวนา นานๆ จิตไปไหน จิตไม่ได้ไปไหน เพียงแค่หยุดเท่านั้นเอง แสดงว่าพื้นฐานในอดีตมีมา แต่ในศาสตร์ขององค์หลวงปู่ดู่ท่านไม่ได้ไปเลยถ้าจะเอาพลังงาน เอาคลื่นของไตรสรณคม คลื่นของพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ยังอยู่ไม่ได้ไปไหน รวมถึงคลื่นของหลวงปู่ดู่ท่านที่เป็นพระโพธิสัตว์บารมีเต็มแล้ว รอการมาตรัสรู้เป็นพระศรีอริยเมตไตรยังมีอยู่ รอยต่อของพระพุทธเจ้าองค์ที่สี่รอยต่อยังมีมนุษย์อยู่ หมดยุคของพระศรีอริยเมตไตรแล้ว ต่อจากนั้นเป็นสุญญกัปไม่มีมนุษย์แล้ว คือบารมีพระศรีอริยเมตไตรมีอยู่เต็ม สามารถนำมาใช้ได้ ใช้ทำประโยชน์ได้ ต้องเข้าใจในพุทธศาสตร์ให้ได้จริงๆ พระพุทธเจ้าก็มาจากมนุษย์ธรรมดาอย่างเราท่านทั้งหลาย มาจากมนุษย์ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่พอมาเริ่มปฏิบัติภาวนา ทำกรรมฐาน เริ่มเบา ก็เริ่มย้อนอดีตของตัวเองได้ ย้อนชาตินี้ก่อนอันดับแรก พอย้อนได้ก็เริ่มฝึกแล้ว เริ่มเข้าใจแล้ว การเวียนว่ายตายเกิดไม่ได้น่ากลัวอะไร เป็นธรรมชาติ ถึงจะฝึกไม่ฝึกก็ต้องตายแน่แท้ ฝึกไว้ก็ไม่ได้เสียหายตรงไหน คนโบราณจึงไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนหรือทำวัด ปัจจุบันวัตถุเจริญจึงห่างจึงมีคนปฏิเสธเรื่องนรกสวรรค์ ปฏิเสธเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ในโลกวิญญาณเป็นทุกข์มากกว่าโลกมนุษย์ วิญญาณคือนามธรรม คือโลกของผี คือนามธรรมออกไปจากรูปธรรมออกไปจากธาตุ มีอารมณ์เดียว บุญก็เป็นบุญ บาปก็เป็นบาปเลย เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ เพราะไม่มีธาตุให้เปลี่ยน เราต้องฝึกควบคุมตัวเองให้ได้ก่อน การฝึกปฏิบัติภาวนา ฝึกตอนเช้าจะสงบได้เร็ว เพราะธาตุร่างกายได้พัก จิตได้พักด้วย ถ้าไม่ฝันคือจิตได้พักด้วย เมื่อตื่นตอนตีสี่หรือตีห้าแล้วมาสวดมนต์ จิตจะสงบเร็วกว่าช่วงอื่น เพราะเงียบ คลื่นมนุษย์ก็เงียบ ฝึกต้องฝึกเอง ไม่มีใครทำให้กันได้ เกิดก็เกิดเอง ตายก็ตายเอง ฝึกไปนานๆ จะรู้ว่ามีกำลังหรือเปล่า มีกำลังใจหรือเปล่า ฝึกนานๆไป จะรู้ว่าตัดภพชาติ ฝึกทุกวันจะรู้แน่นอน ฝึกจนชินจะรู้เมื่อชินนานๆเข้า จิตจะทำเองไม่ต้องบังคับ จิตจะทำเองทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส โลกกับธรรม อยู่กับเรา เวลาเรามีปัญหาอะไร จะเข้าใจให้เราทำฐานไว้ ให้รู้ตามความเป็นจริง ถ้าทำบ่อยๆ จะไม่ยาก ค่อยๆทำไปค่ะ พุทธศาสตร์ไม่ซับซ้อน การพิสูจน์กรรมฐานในศาสตร์ขององค์หลวงปู่ดู่ท่าน ในเวลาขณะที่สวดพุทธมนต์จักรพรรดิและนึกถึงองค์หลวงปู่ดู่ท่านแล้ว รูปลักษณ์ขององค์หลวงปู่ดู่ท่านเปลี่ยนไปเป็นภาพของพระพุทธเจ้า ผู้ที่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า เป็นนามธรรม ท่านเป็นพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว โดยเฉพาะผู้ที่สร้างบารมีเต็มแล้ว แม้แต่ผู้ที่จะไม่เกิดก็รู้ ผู้ฝึกตัดภพชาติจะไม่เกิด อันดับแรกรอบๆตัวจะเป็นแก้วผลึกนานๆไป แก้วจะเข้าไปข้างในเรื่อยๆ แก้วจะหนาขึ้นเรื่อยๆ จนปิดเป็นผลึกจะทรงเครื่อง พระอรหันต์ก็จะทรงเครื่องเช่นเดียวกัน ไม่เชื่อต้องฝึกดู ดินแดนเหนือพรหมขึ้นไป คือดินแดนไม่เกิด เรียกว่าวิสุทธิเทพ เป็นดินแดนที่ไม่เคลื่อนไหว เป็นแก้วทรงเครื่อง เพราะฉะนั้นผู้ที่จะไม่เกิดก็จะทรงเครื่อง ถ้าเข้าถึงธรรมะจะทรงเครื่องเลย เมื่อแก้วเข้าไปจนเต็ม ปิดเป็นผลึกก็จะรู้ได้ว่าองค์นี้จะไม่เกิด ถ้าเป็นพระโพธิสัตว์ผู้ที่ยังต้องเกิดอยู่ คนมีบุญจะวิบวิบวับวับเป็นประกาย ยังไม่เป็นแก้ว ยังไม่ปิดเป็นผลึก นี่เป็นศาสตร์ของหลวงปู่ดู่ท่าน เป็นวิธีการพิสูจน์เรื่องกรรมฐาน พิสูจน์เราฝึกมาเป็นอย่างไร หลวงตามาท่านเมตตาบอกยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง และไม่ได้พิสูจน์คนเดียวต้องมีพยาน พูดคนเดียวก็ไม่ได้ ต้องมีพยาน การเวียนว่ายตายเกิดไม่ได้น่ากลัว ให้ฝึกเข้าไว้ เวลาจะเปลี่ยนร่างตายไปก็ไปเลย ไม่รอให้ธาตุบังคับ จิตจะรู้ว่าเมื่อจะตายควบคุมธาตุไม่ได้ จิตเป็นผู้ควบคุมธาตุทั้งสี่ เวลาปวดหัวทำไมรู้ เวลาทุกข์ใจ ทำไมรู้ เวลาจะตายจะไม่รู้ได้อย่างไร คนเราไม่ใช่จะตายง่ายๆ ถ้าฝึกทุกวันเรารู้ว่าควบคุมไม่ได้ เราก็ไปก่อนเลย จะเกิดไม่เกิดก็เลือกได้ ฐานจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เน้นเรื่องฐาน ไม่ได้เน้นข้อวัด กิน เดิน นอน สวดมนต์อย่างเดียวค่ะ การสวดมนต์ภาวนา โดยการสวดมนต์ก่อนนอน จะรู้ได้อย่างไรว่า ขณะนอนหลับยังอยู่ในคลื่นบุญของการสวดมนต์อยู่หรือไม่ จะรับรู้ได้จากการฝันว่าฝันไปทำบุญ ฝันไปทำความดี จิตยังอยู่ในการภาวนา การฝันไม่ดี แสดงว่าจิตสุดท้ายคลื่นไม่ดีแทรกเข้ามา ถ้าไม่ฝันเลย แสดงว่าจิตนิ่ง จิตพัก ถ้าฝันว่าไปทำบุญ ขณะนอนหลับแล้วฝัน การฝันแบบนี้ บุญที่เกิดขึ้น มีกำลัง มีอานิสงส์มากกว่าการไปทำบุญด้วยการไปทำเอง โดยไปทำในขณะที่ตื่นแล้ว ทำเวลาช่วงกลางวัน เป็นนามธรรม เป็นสายใยของรูปธรรม การสร้างบุญบารมี สามารถทำ สร้าง สั่งสมได้ทุกคน ยังมีผู้ที่เข้าใจผิด โดยกล่าวว่าตนเองไม่มีบุญ บุญไม่ถึง สร้างพระไม่ได้ ทำไม่ได้ ให้เปลี่ยนความคิด เบนกระแส แล้วลงมือทำ ไม่ประมาท ไม่ลงมือทำ จะมีได้อย่างไร แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงลงมือทำ สร้างบำเพ็ญบุญบารมี มาตลอดต่อเนื่อง ถึงการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ค่อยๆทำไป ยังเกิดเกิดตายตาย ก็ค่อยๆทำ ค่อยๆสร้างสมไป อย่างน้อยที่สุดชาตินี้ก็สวดมนต์ก่อนนอนก็ได้ สร้างทำไว้ สั่งสมไว้ ชาติต่อไป เกิดมาเจอก็ทำต่อ เรียนต่อ เพราะมีของเดิมทำไว้ บุญก็จะเพิ่มพูนมากขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าขยันก็ไปได้เร็ว อยู่กับพระ อยู่กับหลวงปู่ดู่ท่าน อยู่กับไตรสรณคม อยู่กับพุทธมนต์ อยู่กับจักรพรรดิ ขยันนึก นั่งก็นึก นอนก็นึก ให้นึกได้ในทุกอิริยาบถ จิตก็จะบันทึกได้มาก สั่งสมไว้มาก จิตจะพัฒนาก้าวหน้าได้เร็ว ถ้าไม่ขยันก็ค่อยๆทำไป อย่าหยุดทำ ทำให้จิตได้บันทึกบุญ บันทึกความดี ให้จิตได้อยู่ในคลื่นบุญ เรื่อยๆ ทันทีที่นึกขึ้นได้ ให้ทำทันทีนะคะ จิตจะละเอียดขึ้นเรื่อยๆ ให้นึกถึงพระ นึกถึงหลวงปู่ดู่ท่าน นึกถึงไตรสรณคม นึกถึงบทสวด นึกถึงการแผ่บุญ การโมทนาบุญ การบันทึกบุญ การพิจารณา สวดมนต์ทุกวันก็บันทึกแล้ว ถ้าบันทึกหลายๆชาติต้องรู้ ไม่รู้เป็นไปไม่ได้ค่ะ ขยันฝึกกายใน ฝึกจิต พัฒนาข้างใน พัฒนาจิต ให้ปิดการรับรู้ สิ่งที่จะเข้ามากระทบทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ ใครจะคุยอะไร ทำอะไร ไม่เข้าไปมีส่วนร่วม ไม่สนทนา ไม่ยุ่ง ไม่รับรู้ การบันทึกบุญจะได้ต่อเนื่อง คลื่นบุญจะได้ไม่หยุดหายไป ไม่ตัดหายไป เพราะการพูดคุยกันส่วนมากเป็นเรื่องทางโลก มีแต่เรื่องกิน เรื่องนอน เรื่องเที่ยว เรื่องคนในครอบครัว เรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องเจ็บป่วย สารพัดเรื่อง ถ้าเราพิจารณาจริงๆ การสวดมนต์เป็นเรื่องของสายใยของจิตกับพุทธมนต์เป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่เล็กๆ เป็นภพชาติ มีทุกอย่าง หลวงปู่ดู่ท่านสร้างแล้วทิ้งไว้ในโลก ไม่ได้เอาไปด้วย คลื่นจะหยาบก็จะละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าสวดมนต์ภาวนาก็ละเอียด ถ้าหยุดสวดภาวนาก็หยาบ เพราะคลื่นทางโลกเข้ามาแทนที่นั่นเองค่ะ ให้ฝึกอยู่กับตัวเอง จิตจะรับคลื่นบุญตลอด เพราะอยู่กับการสวดภาวนา ทุกครั้งที่สวดมนต์ภาวนา พระคาถามหาจักรพรรดิเป็นการแผ่บุญอัตโนมัติ และขณะสวดมนต์ภาวนา เราส่งจิตไปที่ใด กระแสแผ่ไปตรงนั้นได้ทันที การสวดมนต์ภาวนาอย่างต่อเนื่อง ทำอย่างมุ่งมั่น จะรู้อดีต จะรู้ภพชาติ เคยทำอะไรไว้ ก็จะรู้ รู้ด้วยตัวเอง เคยทำผิดพลาดอะไรก็จะรู้ จะเปลี่ยนอย่างไรก็รู้ จะรู้เหตุว่าเคยทำอะไรไว้ จึงส่งผลในปัจจุบันชาตินี้ ก็โดยกรรมสามารถรื้อภพชาติได้ สั่งสมความดีไว้เพิ่มตลอดชาติต่อไปก็เลือกเกิดเป็นใหญ่ได้ เช่น เลือกเกิดเป็นผู้นำครอบครัว ผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำชุมชน ผู้นำอำเภอ ผู้นำจังหวัด ผู้นำประเทศ ผู้นำโลก ผู้นำสามโลก ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่ใหญ่เพียงชาติเดียวนะคะ ผู้แบ่งปันขอน้อมนำคติธรรมคำสอนขององค์หลวงปู่ดู่ท่านมาบอกกล่าวให้กัลยาณมิตรญาติธรรมได้ทราบอีกครั้งและมีกำลังใจค่ะ หลวงปู่ดู่ท่านไม่มีศิษย์เอก ไม่มีคนโปรด หลวงปู่ดู่ท่าน รักศิษย์ทุกคนเหมือนกันหมด หลวงปู่ดู่ท่านอยู่กับทุกคนและช่วยเหลือเหมือนกัน อยู่ที่ใครจะเข้าถึงหลวงปู่ดู่ท่านได้หรือไม่ หมั่นภาวนาเข้าไว้ สาธุค่ะ ผู้แบ่งปันขอเป็นกำลังใจและอนุโมทนาบุญกับนักปฏิบัติภาวนาและนักสร้างบารมีทุกๆท่านนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ วันนี้ใครๆก็ทำได้ EP ของการแบ่งปันแห่งศรัทธาของทาง CHENYA ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะ สาธุในธรรมค่ะ สวัสดีค่ะ
โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามว่าตอนต่อไปเราจะไปที่ไหนทำอะไรบ้างในคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จุ๊บๆ